สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Infinix Hot หกสิบ Pro สี Blue กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะราคาเต็มคือ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน บางครั้งราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลดว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ มาดูว่าในการแกะกล่องครั้งแรกกับสี Blue จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือรุ่น base model ผมตัวนี้แรมแปดกิกบวกเพิ่มอีกแปดกิกรวมเป็นสิบหกกิกกับความจุให้มา หนึ่งร้อยสิบแปดกิกผมตัวนี้กับดีไซน์ที่มีความเพรียวบางเป็นตัว New Ultra Slim Frame ครับผมความบางให้มาบางเพียง หกจุดหก มิลลิเมตรพร้อมกับตัวน้ำหนักให้มาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม กับตัวนี้มีปุ่ม One Tap เอ ไอ ด้วยครับผมตัวนี้พร้อมกับหน้าจอ AMOLED หนึ่งจุดห้า เค หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ ความคมชัดกับ Refresh ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์กับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ ตัวนี้ให้มาคือ Helio จี สองร้อย ครับ Octa Core กับลำโพงคู่ ดี ที เอส ด้วย ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมากครับ พี่ขอทำการแกะกล่องเลยนะครับผม ในการแกะกล่องครั้งแรก อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับผม นี่มีตาคุดเรียบร้อยกับความจุ base model นะครับ มาดูว่าสีฟ้าในการแกะกล่องสัมผัสจะเป็นอย่างไรนะครับผมตัวนี้เนาะ นี่ครับผมมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือ packaging นะครับผมก็ตามสไตล์ของตัว Hot หกสิบ Pro เลยครับผม จะเป็นการ collab กับเกม Free Fire นะครับ นี่ครับ อันนี้เขียนว่า Infinix Hot หกสิบ Pro กับความบาง หกจุดหก มิลลิเมตรนะผมตัวดีไซน์ พร้อมกับตัวนี้สามารถทำการสแกนด้วยมือบริเวณหน้าจอของตัวเครื่องด้วย พร้อมกับตัวกันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี หกสี่ มีไจโรให้เราด้วย ถือว่าให้เราจัดเต็มที่เราสามารถความไหลลื่นให้ผมใช้งานตรงนี้ถึง ห้า ปี หน้าจอ Gorilla Glass เจ็ด ไอ ด้วยแบบใหม่ด้วย ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงครับ มาดูว่าตัวเครื่องสี Blue จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้คือแพ็กเกจของตัวเครื่องนะครับ มาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องเป็นอย่างไรครับผมตัวนี้แบตให้มาเนาะมุมมองพีก็ถือว่าพีสัมผัสกับตัวที่เป็นตัวแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกกับความจุ สองห้าหก มาก็ถือว่าแบตอึดครับ แบตคือบอกเลยว่า ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์พร้อมด้วยหัวชาร์จให้เรามาดีมากคือรองรับ fast charge ที่ สี่สิบห้า วัตต์เลยผมตัวนี้ให้เรามาผมเป็นตัว All Round Fast Charge สามารถเลือกในการชาร์จถึง สาม ขั้นนะผมตัวนี้ให้เรามานะครับ ถือว่าโอเคมากเลยก็ผมตัวนี้เป็นสายชาร์จ Type A to C ให้เรามาแล้วก็มีเคสครับ ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมตัว Infinix เลย ให้เคสมาดีมาก เป็นเคสที่โชว์ body เครื่องได้อย่างสวยงามจริงครับ นี่ เป็นเคสที่งานประกอบของเคสก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็โอเคสำหรับพีนะผมตัวนี้พร้อมกับตัวเข็มจิ้มซิมในกล่องนะครับผมมาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรนะครับ มาดูผมว่าตัวเครื่องในการดีไซน์จะมีความสวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับผมนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสีที่พีรู้สึกว่าพี่อยากสัมผัสกับสีฟ้าหรือว่าสี blue ตัวนี้มาก รู้สึกว่าเป็นสีที่ดูดีมากครับ แล้วก็การไล่สีมุมมองพีนะถือว่าตัว Infinix ทำออกมาคือสวยจริงอ่ะ ถือว่าให้เรามา detail ในการออกแบบสวยงามมากครับ บอกเลยว่าเป็นสีที่เก็บ detail ในการออกแบบของฝาหลังได้อย่างลงตัวจริงครับ มีความสวยงามในการออกแบบ บอกเลยว่าโคตรสวยครับ โหสวยงามมากครับ เป็นสี blue ที่พีรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีไซน์คือลงตัวจริงครับสีนี้นะครับ นี่ครับ คือตัวโมดูลกล้องก็เก็บ detail ในการออกแบบงานประกอบ Infinix ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากนี้ขอชื่นชมเลยนะครับ ดูว่าผม คือบริเวณตัวด้านข้างก็ดีไซน์สวยงามครับ อันนี้ปุ่ม One Tap สามารถกดตัว สอง ครั้งนะผมเพื่อการปรับปุ่มตัว shortcut ได้ผมจะให้เรามาก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็มีปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงลำโพงด้านบน หนึ่ง ตัว ด้านล่าง หนึ่ง ตัวเป็น สอง ตัว ในการปรับ equalizer ผ่านตัวลำโพงแบบตัว ดี เอส ให้เรามานะครับผม แล้วก็พอร์ต Type C Support Fast Charge สี่สิบห้า วัตต์พร้อมรูหูฟัง สามจุดห้า ให้เรามา ก็ถือว่าเพียงพอมาดูว่าช่องใส่ซิมเป็นอย่างไรบ้างผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สามารถ support ในการใส่ได้ สอง ซิมนะครับ แล้วก็ support ในการใช้งานคลื่น สี่จี นะครับ นี่ แล้วก็สามารถเพิ่มตัว micro SD card ให้ผมได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอต่อการใช้นะครับผม ซึ่งพีรู้สึกว่า body กับน้ำหนักถือว่ามีความสมมาตรมาก เพราะว่าความบางให้มาถือว่าบางจริง คุ้มมากกับงบ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสีฟ้าคือสวยจริงตัวนี้ อันนี้พีขอชื่นชมกับการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับผมดูดีมากนะครับสำหรับเคสและผมที่แถมมาให้เราในการใส่ก็ถือว่าใส่ได้ง่ายผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเคสโชว์ body ออกมาได้อย่างสวยสดงดงามจริงครับ บอกเลยว่าตัวเคสดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ นี่ผมดีไซน์ by Infinix ผมตัวนี้ ซึ่งตัวเคสโชว์ body ของตัวเครื่องออกมาได้อย่างลงตัวจริง อันนี้พีขอชื่นชมเลยนะครับ นี่สวยงามมากครับผมตัวเคสนะครับบอกเลยว่าสวยจริง ดูดีมากอะเวลาใส่เคสตัวนี้เลยนะครับ โหอย่างสวยอะเคสอะ แล้วปุ่มกดก็ถือว่ากดได้ง่ายจริงครับ เมื่อเราใส่เคสแล้วผมตัวนี้นะ เช่นพีกดปุ่ม power เห็นไหมว่ามันกดง่ายผมในการกดปุ่มมีความนิ่มผมในการกดนะครับ นี่ครับ เก็บ detail โอ้สุดยอด อันนี้ขอชื่นชมในการเปิดเครื่องแล้วก็กดปุ่มที่ power ค้างไว้นะผมตัวนี้นะครับ นี่ตัวเครื่องก็จะสั่นหนึ่งครั้งครับ เขียนขึ้นมาว่า Infinix ครับนี่ครับผมหน้าจอ AMOLED คิดดูว่าสู้แสง สี่พันห้าร้อย นินครับ ถือว่าหน้าจอสู้แสงกับงบ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หายากมากกับรุ่นอื่นที่เทียบเท่าตัวนี้ได้ ถือว่าหน้าจอให้มาสุดจริงครับ นี่ อันนี้สีฟ้าครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าสวยงามมาก อันนี้ขอชื่นชมในการดีไซน์นะครับ นี่เขียนว่า Infinix ครับ ซึ่งตัวนี้มี Infinix เอ ไอ เหมือนเหมือนกับรุ่นพี่ราคาประมาณหลัก หมื่น ถึง สองหมื่น ของ Infinix ให้เรามาเลยนะครับผมนี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับผมตัวนี้ ซึ่งอันนี้เป็นตัว Android สิบห้า หรือว่า เอ็กซ์ โอ เอส สิบห้า ครับผมตัวนี้นะ นี่พี่ก็กด Connect ครับ ซึ่งพี่ซื้อมาจากออนไลน์นี่ คือบอกเลยว่ามันกด Connect ง่ายและเครื่องมีความปลอดภัย เป็นเครื่องศูนย์ Thai แน่นอนนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็น ROM ศูนย์ Thai นะครับ แล้วก็กดไปปุ๊บ เดี๋ยวผมข้ามได้นะผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอ Infinix ทำมาในปีนี้ถือว่าโอเคมากเลยครับ แล้วก็ support ในการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า นะครับ นี่สามารถทำการปลดล็อกในการสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนลายนิ้วมือบริเวณหน้าจอของตัวเครื่องได้เลยนะครับ ผมตัวนี้ ก็ให้เรามาโอเคนี่แหละ นี่ครับผม เราสามารถกด Connect ไปเรื่อยผมตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกการนำทางของระบบเป็นแบบปุ่ม สาม ปุ่มด้านล่างของตัวเครื่องหรือว่าท่าทาง ซึ่งพีชอบแบบท่าทางครับผม พอพีเข้ามาหน้าจอหลักครับ บอกเลยว่าหน้าจอสีสันมีความสวยงาม และหน้าจอขอบบางจริงครับ กับงบ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงครับนี่ครับพึ่งพีบอกเลยว่าหน้าจอมีความสว่างและมีความจัดจ้านจริง ยู ไอ ใช้งานง่ายจริงครับ แล้วก็หน้าจอมีความ smooth มาก เพราะว่าหน้าจอให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ผมตัวนี้นะ บอกเลยว่าหน้าจอขณะพีเพิ่งเปิดเครื่องนะ รู้สึกถึงความ smooth จริงครับ บอกเลยว่า work มากตัวนี้นะครับ พร้อมกับดีไซน์ของหน้าจอบอกเลยว่าสวยจริง กล้องหน้าแบบเจาะรูให้เรามา สิบสาม ล้าน กับกล้องหลังตัวนี้มี เอ ไอ Camera ให้เรามา ห้าสิบ ล้านนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละมุมมองพีนะผมตัวนี้ มาดูว่า ยู ไอ ในการตั้งค่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ซึ่งพีก็เข้าไปที่ในการตั้งค่าเลยนะครับผม ก็จะมีเกี่ยวกับโทรศัพท์ของฉันก็จะบอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้เป็นรุ่นของตัว Infinix Hot หกสิบ Pro นะ กับ ซี พี ยู Helio จี สองร้อย แรม แปด กิก ถือว่าเยอะนะผมกับเลยราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทให้เรามา ผมเพิ่มได้อีก สาม กิกก็ได้ ห้า กิกก็ได้ หรือว่า แปด กิก รวมทั้งสิ้นคือ สิบหก กิกให้เรามานะครับผมตัวนี้นะ ถือว่าเพียงพอครับกับความจุ หนึ่งสองแปด ใช้งานทั่วไปมุมมองพีนะ ความจุ หนึ่งสองแปด ถือว่าสบายหายห่วงนะครับ พร้อมกับตัวแบตเห็นไหม ห้ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม พร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ กับตัว Android สิบห้า ตัวนี้สามารถแบ่งหน้าจอสามารถ connect ได้นะครับ นี่พร้อมกับตัว Wi-Fi เวอร์ชัน ศูนย์สี่ Wi-Fi ห้า ในการ support นะครับ ถือว่าในการ Connect Wi-Fi ก็ถือว่ามีความรวดเร็วนะครับผมตัวนี้พร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชันห้า ผมให้เรามาแล้วก็สามารถทำการแชร์ Hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่นได้เป็น Wi-Fi ห้า เช่นกันนะผมตัวนี้ก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอนะครับนี่เห็นว่าในการกดในการ touch มันมีความ smooth จริงครับ แล้วก็มีตัว Infinix เอ ไอ หรือว่า เอ ไอ ของ Infinix ให้เรามาจัดเต็มจริงครับ ตัวนี้มีการใช้งานแบบ Full เอ ไอ เลย ซึ่งบอกเลยว่ากับงบ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คือเหมือนกับ Full เอ ไอ ราคาหลักหมื่นของ Infinix เลย ให้เรามาโหถือว่าสุดยอดจริงครับ มีการบันทึกย่อด้วย เอ ไอ มีการสรุปการบันทึกผมให้เรามาเยอะจริงครับ แล้วก็มี เอ ไอ Gallery แล้วก็ผมวาดวงกลมเพื่อค้นหาตัว เอ ไอ ก็มีให้เรา แล้วก็เดี๋ยวผมตัวช่วยในการโทร ช่วยในการแปลผมให้เรามาเยอะมาก อันนี้ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็นี่ครับผม สามารถทำการตั้งค่าตัวเนี่ยผมแสดงผลของหน้าจอ ตั้งค่าเป็นธีมสว่างธีมมืดก็มีผมตัวนี้แล้วก็ตั้งค่าเวลาของหน้าจอพี่ก็ตั้งค่าเป็นสิบนาทีไว้เลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตั้งค่าตัว refresh ซึ่งให้เรามาดีมาก สามารถปรับเป็นอัตโนมัติได้หรือว่าเดี๋ยวผมมาตรฐาน หกสิบ เฮิร์ตซ์หรือว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์ซึ่งพีขอปรับสุดเพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้กับตัวฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์คือทำกันออกมาบอกเลยว่าไม่ได้กินพลังงานอะไรมากมายนะครับ นี่อันนี้คือในส่วนของฟังก์ชันพิเศษผมก็จะมีการใช้งานเดี๋ยวผมได้มิกบาร์คือการแจ้งเตือนบริเวณด้านบนของตัวเครื่อง ตัวนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยนะครับนี่เช่นการปลดล็อกด้วยใบหน้าการโทรการเคลื่อนไหวในระหว่างชาร์จ ตัวนี้ก็มีให้เราครบ ซึ่งอันนี้ดีนะ เช่นพีทำการชาร์จแล้วผมตัวนี้ก็จะขึ้นบอกบริเวณด้านบนของตัวเครื่องว่าเรากำลังชาร์จอยู่แล้วผมแบบนี้นี่ครับ อีกครั้งนะครับนี่ปึ๊บผมจะมี ยู ไอ ขึ้นมาแบบนี้ผมว่ากำลัง super charge อยู่นะครับ ก็ถือว่าให้เรามาดีพอตัวและพีชอบมากกับคือ ยู ไอ ของตัวฟังก์ชันในการชาร์จ สามารถเลือกได้ สาม ขั้นที่พีบอกแหละ ชาร์จเร็ว ชาร์จเอาชาร์จหรือว่าชาร์จด้วยอุณหภูมิต่ำตัวนี้ให้เรามา ก็ถือว่าโอเคมากครับ อันนี้ขอชื่นชมกับตัว All Round Fast Charge ที่ให้มากับมือถืองบ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็มีหน้าต่างลอยผมให้เราเรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นแอปแบ่งหน้าจอให้เราเรียบร้อย ซึ่งถือว่าโอเคมากมุมมองพีนะผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวโหมดเกมนะผมให้เราด้วยมีฟังก์ชันตัว X Clone นะครับผมตัวนี้โหมดเกมตัวนี้มี bypass ด้วยนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ bypass ก็ยังมีคิดดูว่าผมจะคุ้มไปแล้วก็ปุ่ม one tap ตัวนี้คือปุ่ม one tap button ที่สามารถทำการตั้งค่าในการกด สอง ครั้งหรือว่า หนึ่ง ครั้งเพื่อเปิด เอ ไอ เช่นพีทำการตั้งปุ่ม shortcut เพื่อทำการเปิดไฟฉายนะครับผมนี่ครับสองครั้งหรือว่าเข้ากล้องหรือว่าเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มชัตเตอร์ของกล้องก็ได้ ถือว่าให้เรามาโอเคมาก เช่นพี่กด สอง ครั้งครับ หนึ่ง สอง เดี๋ยวผมไฟแฟลชก็จะขึ้นเลยผมถือว่าให้มาดีมาก เป็นปุ่มที่พีรู้สึกว่าพีชอบมากกับปุ่ม One Tap ตัวนี้ เช่นพีตั้งในการถ่ายรูปผมกด สอง ครั้งปึ๊บปึ๊บแบบนี้ก็จะเข้ากล้องของผมฟังก์ชันของตัวกล้องให้เราเลย ก็ถือว่าดีมากกับปุ่ม One Tap ตัวนี้ พีขอชื่นชมกับตัว Infinix Hot หกสิบ Pro ครับ มาดูว่าตัวนี้ลำโพงจะเป็นยังไงบ้างกับลำโพง สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวผมสำหรับการตั้งค่าลำโพงก็ในการปรับตัว Equalizer ก็ปรับที่คำว่า ดี เอส นะครับผมเราก็ปรับได้ผมนี้ปรับเป็น Smart เพลงวิดีโอหรือว่าเกม เราก็ปรับได้ผมตัวนี้ให้เรามาก็ถือว่าโอเคเลยครับ มาดูว่าลำโพง สอง ตัวของเจ้าตัว Hot หกสิบ Pro จะเป็นอย่างไรนะครับ
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางครับผมตัวนี้มีความสมดุลจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุณภาพเสียงของ Hot หกสิบ Pro มุมมองพี่นะ ถือว่าเสียงดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันในการเปิดสูงสุดของตัววิดีโอ สามารถ support ในการเปิดสูงสุดก็คือตัวนี้ผม สอง เค หกสิบ เฟรมนะครับ หน้าจอมีความสวยงามจริงครับ กับตัวนี้หน้าจอ AMOLED สู้แสง สี่พันห้าร้อย นินครับ ส่วนตัวนะขอบจอมีความบาง และมุมมองของพีนะ ถือว่าหน้าจอมีความจัดจ้านจริงครับ คุ้มมากนะครับผมกับงบ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงผมสับตัวนี้หน้าจอโคตรสวยอ่ะ แล้วก็ support ตัว Netflix เป็น แอล หนึ่ง ผมตัวนี้ให้เรามา ก็ถือว่าครบจบจริงครับ ดูหน้าจอขอบจอบาง และจอเป็นแบบแบนผมตัวนี้ทำให้ไว้ในเกมตัวนี้ในการจับในการ touch ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริง และฟังก์ชันของตัวนี้ก็มีให้เราเยอะแยะมากมาย สามารถใช้งานตัว Multi Window ผมให้เรามาเรียบร้อย ถือว่าอันนี้คือเจ๋งจริง อันนี้พี่ขอชื่นชมนะครับผมกับฟังก์ชันของตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงนะครับผมในการกดในการ touch ถือว่ามีความ smooth มาก อันนี้พี่ชอบมากกับฟังก์ชันตัวนี้ผมบอกเลยว่า work จริงนี่ ยู ไอ มันใช้งานได้ง่ายอ่ะ แล้วบอกเลยว่าที่ใช้งานได้อย่างแบบจริงๆผมตัวนี้นะครับ นี่แบ่งหน้าจอก็แบ่งได้ง่ายผมตัวนี้แบ่งสองหน้าจอพร้อมกับตัวกล้องมาดูว่ากล้องจะเป็นอย่างไรบ้าง สับกล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านนะครับผมพี่ผมจะขอทำการถ่ายเลยนะครับ นี่อันนี้คือเป็นกล้องหลังที่ถ่ายดี default ก่อนนะครับ นี่ครับผมอันนี้ ห้าสิบ ล้านนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหาได้ยากมากกับคุณภาพของกล้องที่มุมมองพี่นะ ตัวนี้ถือว่าเรนให้มาโอเคมากมุมมองของพี่นะครับ นี่สีสันถือว่ามีความสวยงามจริงครับ คือลำโพงดีกล้องดีอ่ะ ถือว่ามีชัยมากตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงครับ อันนี้คือโหมด Portrait นะครับ โคตรสุดอะคือ ยู ไอ มีให้เราเยอะมากครับ ตัววิดีโอคู่นะผมตัวนี้ Sky Shot มืออาชีพ พาโนรามา เอกสารทุกอย่างมีให้เราครบจบจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเรื่องกล้องเชื่อถือได้สบายผมถือว่า Infinix ทำออกมาดีมาก อันนี้กล้องหน้าผมตัวนี้กล้องหน้าสามารถถ่ายโหมด Portrait ผมได้ด้วยนะครับ เฮ้ยกล้องหน้าดีมากเลย อันนี้ขอชื่นชมตัวกล้องหน้าผมนี้ครับ สิบสาม ล้านนะครับ สำหรับพีนะกล้องถือว่ามีความสวยงามครับ ถ่ายง่ายชัตเตอร์กดง่ายจริงครับตัวนี้และสีสันถือว่าจะเน้นในความเป็นจริงเป็นหลัก แต่ผมสามารถใช้ตัว Studio เอ ไอ ในการปรับตัวสีสันหรือว่าในการลบวัตถุ ตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมถือว่าให้เรามาโอเคมากในสำหรับตัว Hot หกสิบ Pro ครับ สีสันสวยและภาพมันมีความคมชัดจริงนี้ พี่ขอชื่นชมนะครับผมสับตัวนี้นะ บอกเลยว่าให้เรามาจัดเต็มมาก พี่ชอบมากกับการกดปุ่ม เดี๋ยวผม one tap กด สอง ครั้งเพื่อเข้ากล้อง แล้วตัวกล้องก็สามารถทำการถ่ายรูปกับตัวปุ่ม one tap ได้ง่ายจริง เช่นพี่ทำการถ่ายผมโดยการกดปุ่ม one tap หนึ่งครั้ง นี่เห็นไหมกดชัตเตอร์ ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าปุ่ม one tap กดมาง่ายจริงครับ แล้วก็สามารถทำการใช้ เอ ไอ ในการลบวัตถุตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อม เช่นพี่ใช้ในการลบโดยใช้ เอ ไอ ผมตัวนี้ถือบอกเลยว่า เอ ไอ ของ Infinix ทำออกมามุมมองพี่นะ งบ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าให้เรามาโอเคมากเลยครับ นี่ ดูว่าผมดู เอ ไอ นะปึ๊บพี่ก็ลบผมวัตถุเลย ซึ่งวัตถุว่าผมในการจับหรือว่า เอ ไอ ในการเกรดสีบริเวณ background ถือว่าทำออกมามองพี่นะ ถือว่าได้ดีพอสมควรอยู่นะครับผมตัวนี้เนาะถือว่า เอ ไอ ปรับปรุงมาจากรุ่นเดิมอย่างเยอะเลยเรื่อง เอ ไอ ในการลบวัตถุนะครับนี่อันนี้คือกำลังสร้างภาพเห็นว่ามันมีความเนียบมากครับ อันนี้คือ before after before after ขอชื่นชมกับ เอ ไอ ตัวนี้เลย มุมมองพี่นะ เล่นเกมเนาะ Hero G สองร้อย ที่พี่เคยสัมผัสมาแล้วแหละ อาร์ โอ วี ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ เกม Genshin Impact ปรับกลางๆ ต่ำๆ ก็ถือว่าสบายหายห่วง สำหรับเกม Free Fire พี่ปรับเป็นสูงสุดครับ บอกเลยว่าจัดการพลังงานความลื่นของหน้าจอในการในการกด ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มาก เกม พับ จี Mobile พี่ปรับสูงสุดลองดู บอกเลยว่าตัวนี้ปรับได้ครับ และ gyro ถือว่าให้เรามาโอเคมากนะผม หน้าจอสวยมองยังไงก็มองมุมไหนก็สวยจริงครับ แล้วก็พร้อมกับลำโพงคู่เสียงกระหึ่มจริงครับ ไว้เล่นเกมตัวนี้บอกเลยว่าจบครบจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์นะ ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะผม ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผมบางครั้งนะ ของอาจจะหมดนะครับผมพี่ก็ขออภัยด้วยสำหรับนี้ขอบคุณครับ